วันนี้ผมจะมารีวิวคอมจาก iHAVECPU ครับ หลังจากที่ผมใช้งานได้เกือบ 1 ปีว่าผมพบเจอกับปัญหาอะไรบ้าง มีอะไรพังไหม มีอะไรไม่ปกติหรือเปล่า ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะให้รายละเอียดทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่การมาส่งว่ามันห่อแน่นหนาแค่ไหน ปลอดภัยหรือเปล่า บริการหลังการขายเป็นอย่างไร เพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อสินค้าจาก iHAVECPU ครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะรวมถึง setup ของผมในการทำช่อง YouTube ของผมด้วยนะในช่วงท้ายคลิป โดยคอมเครื่องนี้เนี่ยผมซื้อมาพร้อมกับจอครับ หมดไปประมาณ 56,800 บาท ผมเปลี่ยนจอเป็นจอ 2K ด้วยก็เพิ่มไปอีกประมาณ 3,000 กว่าบาท แล้วก็หมดประมาณ 60,000 ครับ ซึ่งเงินส่วนนี้ได้มาจากค่าขนมแล้วก็การทำงานพาร์ทไทม์ของผม โดยการสั่งซื้อต้องบอกว่าง่ายมากๆเลยครับ ซึ่งคอมเครื่องนี้เนี่ยผมตัดสินใจจากโปรโมชั่นที่อยู่ตาม Facebook ของ iHAVECPU ซึ่งก็มีการศึกษาจากคลิปวิดีโอตาม YouTube ด้วยครับ พอผมเจอสเปคที่ผมต้องการราคาที่ผมชอบ ผมก็ทักไปทาง Facebook แล้วก็สั่งทางแอดมินในนั้นฮะ โดยเราสามารถเก็บปลายทางหรือโอนจ่ายได้เลย ส่วนผมโอนจ่ายค่าคอมแล้วเก็บปลายทางสำหรับหน้าจอครับ โดยหลังจากที่ผมสั่งแล้วเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 3 วันในการส่ง ซึ่งทางร้านบอกแค่ 2-3 วัน ก็ถือว่าไวมากๆเลยครับ หลังจากที่ผมได้รับพัสดุแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าห่อมันแน่นสุดๆเลย ผมกล้าพูดเลยว่าหายห่วงครับ ไม่มีรอยหรือของพังใดๆ เพียงแต่การแกะกล่องนี่มันค่อนข้างที่จะยากเลยนะคุณผู้ชม ผมนี่พยายามที่จะดึงออกมาสุดๆเลยนะ ตอนนั้นก็ถ่ายคลิปไปด้วย แล้วก็แกะไปด้วย คือใช้ขาดันออกมาเลยนะห่อได้แน่นหนามากครับ มีทั้งฟองน้ำป้องกันส่วนต่างๆของคอมพิวเตอร์ ส่วนของแถมก็ตามนี้แหละครับ แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นเนาะ หลังจากที่ผมแกะทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้เวลาเสียบสายเสียบปลั๊กทุกอย่างเพื่อที่จะเปิดใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ โดยผมเปิดขึ้นมาสิ่งแรกที่ผมพบเจอเลยก็คือทางร้านเนี่ยไม่ได้ให้ Windows แท้มานะครับ แต่เพียงแค่ติดตั้งมาให้ ซึ่งผมก็ต้องไปหาซื้อเอง แน่นอนว่าผมมีคีย์อยู่แล้วก็เลยไม่เป็นไร ส่วนการ test เกมนั้นก็ต้องบอกเลยว่าลื่นทุกเกมครับ ผมปรับสุด 2K ปัจจุบันผมอัพแรมเป็น 32 แล้ว ซึ่งนี่คือผลการ test เกมต่างๆด้วยนะครับ อย่างแรกก็เลยก็คือ GTA ออนไลน์เนี่ยผมปรับสุดทุกอย่างครับ FPS ก็จะวิ่งประมาณ 80 ถึง 100 กว่านะ ต่อมาคือ Arena Breakout ปรับสุดทุกอย่างครับ FPS มักจะวิ่งอยู่ประมาณที่ตั้งแต่ 100 จนไปถึง 180 สุดท้ายก็คือ Minecraft ครับ ปรับ shader สุดลง mod ต่างๆเนี่ย FPS วิ่งตั้งแต่ 80 จนถึง 164 เลยครับ ถ้าหากอยากดูเพิ่มเติมก็สามารถดูคลิปที่ช่องผมได้นะ เพราะว่าเกม PC ที่ผมอัดไว้ก็คือผมใช้มาจากคอมเครื่องนี้แหละครับ ตั้งแต่การอัดการไลฟ์แล้วก็การตัดต่อ แน่นอนว่าการใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ย่อมมีปัญหาใช่ไหมครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาทั้งหมดที่ผมเจอภายใน 1 ปี หลังจากที่ผมใช้เครื่องคอมของ iHAVECPU รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ของแถมอะไรต่างๆด้วยนะ ปัญหาแรกที่ผมพบเจอก็คือหลังจากที่ผม test เกมครับ คือเกมมันค้างแล้วก็ตกไปช่วงหนึ่ง ซึ่งผมได้ทักไปหาทางแอดมินของ iHAVECPU เพื่อสอบถามถึงว่าปัญหามันเกิดจากอะไร ซึ่งแอดเขาก็ตอบประมาณนี้ครับ ซึ่งเกมอื่นเป็นไหมผมก็ลองเล่นดูปรากฏว่าไม่เป็นครับ แต่สิ่งที่ผมจำได้คือผมอัพ Windows เป็น Windows 11 ผมก็เลยลองอัพ driver แล้วก็การ์ดจอให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด แล้วก็เพิ่มแรมเป็น 32 จิกแน่นอนแล้วปัญหานั้นก็หายไปเลย ส่วนตัวผมคิดว่าปัญหานี้มาจากการที่ผมอัพ Windows ไปแล้วแล้วไม่ได้อัพ driver ตามไปด้วย เลยเกิดปัญหาแบบนี้ครับ แต่บริการหลังการขายก็คือไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอน ปัญหาที่ 2 ที่ผมพบเจอครับก็คือเมาส์นั่นเอง หลังจากที่ผมใช้งานได้ 3 เดือนเนี่ยเมาส์ของตัว TUF มันก็ใช้ได้ดีอยู่หรอกนะ แต่หลังจากที่ผมกำลังทำคลิปกับ Aim Lab เพื่อทำ Challenge 30 วันว่าฝีมือผมจะดีขึ้นแค่ไหน พอถึงวันที่ 27 แล้วเนี่ยเมาส์มันดันพังครับ เซ็นเซอร์แม่งพังไปเลยเว้ย ซึ่งผมก็แบบอะไรวะ พอจะกลับไปใช้เมาส์เดิมก็คือไม่ชินแล้วครับ สุดท้ายเนี่ยผมก็ต้องยุบโปรเจกต์ Aim Lab 30 วันของผม ส่วนเมาส์ก็มีประกันอยู่นะ แต่ผมไม่แคร์ครับ ผมก็เลยเอาเก็บกล่องไป ขึ้นชื่อว่า TUF แท้ๆแต่ดันมาพังครับ ปัญหาสุดท้ายที่ผมเจอก็คือการเข้าสู่เดือนที่ 10 ของการใช้งานคอมพิวเตอร์ของ iHAVECPU ผมว่าเป็นสิ่งที่หลายคนไม่อยากจะเจอครับ ก็คือกลิ่นไหม้นั่นเอง ใช่แล้ววันนั้นผมกำลังนั่งเล่น Minecraft อยู่จู่ๆผมได้กลิ่นไหม้ครับคือตอนนั้นผมช็อกไปเลย ไม่รู้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรนะ ผมพยายามหาสาเหตุว่ามันมาจากอะไร สุดท้ายผมก็เจอก็คือพัดลมเคสมันตายไปหนึ่งตัวครับ ตัวบนสุดเลย ตอนนั้นผมก็โล่งใจเลยนะ ผมคิดว่ามันแค่ช็อตเฉยๆครับ ซึ่งแน่นอนครับหลังจากที่พัดลมมันพังแล้วเนี่ย ผมก็เปลี่ยนเคสแล้วก็เอาชุดลมออกใส่ชุดน้ำไปแทน เพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็เป็นการอัปเกรดไปในตัวครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็จะมาสรุปแล้วก็ให้คะแนนร้าน iHAVECPU จากการใช้งานคอมพิวเตอร์ของผมนะ อย่างแรกก็คือเรื่องบริการครับผมให้ 10 เต็ม 10 เลย มีทั้งทีมงานทั้งการไลฟ์สด มีการแจ้งข้อมูลสเปคคอมต่างๆ ทั้งโปรโมชั่น คือง่ายไปหมดเลยฮะ เพียงแค่เลือกสเปคที่เราต้องการหรือไม่ก็สั่งตามโปรโมชั่นเนี่ยบางครั้งก็มีการลดราคา ก็คือสั่งปุ๊บจบปั๊บรอของมาส่งครับ ต้องบอกว่าง่ายสุดเลย อย่างที่ 2 ก็คือการห่อสินค้าและเวลาการมาส่งเนี่ยผมให้ 10 เต็ม 10 เช่นกันครับ เพราะว่ามันส่งค่อนข้างที่จะไวและการห่อสินค้านี่คือห่อมาอย่างดีเยี่ยมเลยนะคุณผู้ชม ไม่ต้องห่วงเรื่องการกระแทกหรือของพังเลยครับ อย่างที่ 3 คือบริการหลังการขายเนี่ยก็มีทีมงานที่เขาคอยช่วยตอบให้อยู่เนาะหากมีปัญหาก็สามารถทักไปทางเพจได้ แต่ทางร้านเนี่ยก็มีการ test คอมให้ทุกตัวก่อนจะส่งให้นะครับซึ่งผมก็ให้ 10 เต็ม 10 เหมือนเดิม 4 คอมจอต่างๆ คือไม่มีปัญหาอะไรเลย ผมก็ให้ 10 เต็ม 10 เหมือนเดิมครับ 5 สุดท้ายก็คือของแถม อันนี้ผมต้องบอกว่าดีนะ เพราะว่ามันเป็นของฟรีเนาะ แต่ของฟรีเนี่ยมันก็ไม่ได้มีคุณภาพที่ดีเยี่ยมเสมอไป อย่างที่พี่เปาเคยบอกไว้ครับ ชุด gaming gear ของเขาก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด มันเป็นของฟรีเนาะ ไว้แค่ใช้ชั่วคราวเท่านั้น อย่างเคสที่ผมได้มาหลังจากใช้ไปเกือบ 9 เดือนเนี่ยพัดลมตายไป 1 ตัว ส่วนเมาส์ของแถมเนี่ยมันก็ใช้ไปแล้วมันก็พังเนาะประมาณ 3 เดือน ซึ่งของที่ผมได้มาอาจจะเป็นของที่ไม่ดีก็ได้นะครับหนึ่งในร้านก็ได้ แต่ว่ายังไงดีล่ะ ก็อาจจะต้องฝากให้ร้านดูแลเรื่องเคสนิดหน่อยเนาะ ซึ่งผมก็ขอให้ 6 เต็ม 10 ละกัน หากถามว่าผมจะกลับไปซื้ออีกไหม ผมก็ต้องบอกว่าผมกลับไปซื้ออย่างแน่นอนครับ แต่ผมอาจจะต้องเลือกเคสดีๆหน่อยละกัน ซึ่งการรีวิวครั้งนี้คือมาจากเหตุการณ์จริงทั้งหมดนะครับ ผมไม่ได้มีการ discredit ร้านใดอย่างใด ของที่พังผมก็เก็บเอาไว้ มีหลักฐานครับ ไม่ได้คุยโม้หรือโอ้อวด สุดท้ายเนี่ยเรามาดู setup ของผมกันดีกว่าเนาะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเสียงอาจจะก้องนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งย้ายบ้านมาเนาะ แล้วก็เลยแบบ เดี๋ยวเราปรับกล้องใหม่อ่ะ ผมเพิ่งย้ายบ้านมาแล้วมันก็เลยยังไม่ติดพวกที่เก็บเสียงอ่ะมีแอร์ด้วย ก็ต้องบอกว่า ตอนนี้เสียงค่อนข้างที่จะก้องเลย ผมก็ค่อนข้างที่จะไม่ชอบนะครับ เพราะว่ามันรบกวนต่อการอัดวิดีโอของผมเนาะ โดยเราจะมาดู setup ของผมกันเลยกันดีกว่านะคุณผู้ชม ซึ่งสิ่งแรกที่ผมก่อนที่เราจะนั่งเนี่ยพูดถึงเก้าอี้กันดีกว่าเนาะ เก้าอี้เนี่ยผมซื้อมาจาก Index ครับ เป็นตัวอะไรไม่รู้นะก็ซื้อมานานแล้วแหละ นั่งไปมันก็ไม่ปวดหลังเนาะ เพราะว่าปกติผมเนี่ยเป็นคนที่นั่งหลังตรงครับ ก็มันเลยไม่มีอาการปวดหลังอะไรเลยนะ ต้องพยายามฝึกนั่งหลังตรงนะคุณผู้ชมนะ คุณจะไม่ปวดหลังอะเชื่อผมนะ ซึ่งสิ่งแรกที่ผมอยากจะให้ดูก็คือ mouse pad ของผมครับ ก็ต้องบอกว่า mouse pad ของผมนี่มันผ่านศึกมาเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมนะ mouse pad ตัวนี้ผมใช้ได้ประมาณ 7 ปีครับ ตั้งแต่ม.3 ต้องบอกว่า <laughs> มันเก่าจริงๆนะ ก็น่าจะต้องเปลี่ยนแล้วแหละ มันถึงเวลาปลดประจำการแล้วครับ ดูดิคือมันแบบมันติดไปกับโต๊ะเลยอะ <laughs> คือสภาพแย่มากเลย แต่ผมก็ยังใช้งานต่อไปนะ เพราะว่าเอาเป็นรองน้ำอะไรแบบนี้เนาะ แต่มันก็ค่อนข้างที่จะสกปรกแล้วแหละ ผมก็ไม่ค่อยชอบอะไรแล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับ โอเค ซึ่งมาพูดถึงสิ่งที่เก่าที่สุดในนี้ก็น่าจะเป็นจอตัวนี้เนาะ จอตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นจอตั้งแต่ผมอยู่ม.3 หรือม.2 ผมซื้อมาประมาณ 3-4 พัน ตอนนั้นใช้เงินค่าขนมเก็บประมาณ 4-5 เดือนเพื่อที่จะซื้อตัวนี้นะ ต้องบอกว่าผมภูมิใจมาก มันเป็น HD นะครับ HD ประมาณ 60 เฮิร์ตซ์ก็ถือว่าประมาณ 24 นิ้วอ่ะ ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีเลยสมัยนั้นนะ แต่ปัจจุบันมันก็ถือว่าเป็นสเปคที่ค่อนข้างที่จะไม่ผ่านเกณฑ์แล้วแหละ มันก็ใช้ได้ครับ แต่มันไม่ค่อยดีเนาะ แต่ถ้าเทียบกับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น Samsung Odyssey G5 มั้ง 2K 165 Hz นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีเลย ผมได้มาในราคาดีด้วยนะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันลดราคานะคุณผู้ชม อันนี้ก็เห็นนะฮะที่ผมตัดต่อไว้ <laughs> หน้าปกของคลิปเกมที่แล้วเนาะ ซึ่งพอหน้าจอเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าผมใช้ตัว 27 นิ้วนะครับ 2K ต้องบอกว่าภาพมันสวยมาก อีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรนะไอ้ refresh rate มันอะไอ้165 Hz มันก็ช่วยได้อยู่นะ ซึ่งผมก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก ก็เล่นไปอ่ะ ไม่ได้แคร์เรื่องเฮิร์ตอยู่แล้วแหละ เพราะตาของเรามันรับได้ประมาณนั้นแหละ ถ้าสูงกว่านั้นก็อาจจะมีผลแค่ไม่กี่วิ แต่ผมไม่ได้เป็นแบบพวกเกมเมอร์ gaming อะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนต่อไปสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่นเกมก็คือเมาส์นั่นเองนะ ผมใช้ของ Fantech นะครับ ก็ต้องบอกว่าเมาส์นี่เนี่ยเป็นของน้องผม ผมแอบขโมยมาใช้ก็หลายปีแล้วแหละ ก็ผมใช้ของท9นะครับ แต่เดี๋ยวอนาคตเนี่ยผมก็จะมีการอัปเกรดนะ แต่มันก็เป็นเมาส์ที่ใช้ได้ดีฮะ ดูดิมีขี้มือด้วย <laughs> ก็เป็นเมาส์ที่ใช้ทนแล้วมันก็หนักอ่ะ ผมชอบเมาส์หนักๆเพราะมันแน่นดีนะ มันติดดี แต่ก็สายมันก็อาจจะติดเนาะ แต่ผมก็ยังใช้ old school ก็คือยังใช้สายอยู่นะครับ ก็มันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น เพราะราคามันแค่ 390 แต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าแบรนด์ที่มันราคาถูกเนาะ ถ้าจะเลือกเมาส์ gaming ก็เลือกตัวนี้ได้นะ ผมก็แนะนำอยู่นะ มันใช้งานได้ดีอยู่ ตัวถัดไปก็คือสิ่งที่สำคัญในการพากย์เสียงนั่นก็คือไมค์นั่นเองครับ โดยไมค์ตัวนี้เนี่ยก็คือของ Fantech เช่นกันฮะ ก็คือ Veliosa ผมได้มาประมาณ 780 บาท เราบอกว่าเป็นไมค์ตัวแรกที่ผมอัดคลิปในเกมในช่องนี้เลย ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะ ก็ต้องบอกว่ามันก็รับเสียงได้ก็ค่อนข้างดีนะ ก็ตามราคานะครับ 780 บาท แต่ปัจจุบันผมอยู่ในห้องที่มันแบบค่อนข้างที่จะก้องอ่ะ มัน โคตรเซ็งเลยครับคุณผู้ชม ผมต้องซื้อแผ่นซับมาใส่นะ ก็ต้องรีบทำครับ เพราะว่ามันจะส่งผลต่อการอัดวิดีโอของผมเนาะ ตัวถัดไปก็คือคีย์บอร์ดนะครับของ Nambo ครับ ตัวนี้ผมไม่แนะนำนะ ประมาณ 700-800 บาทอ่ะ แต่ผมรู้สึกว่ามันแข็งๆไปหน่อย ผมกดตัว E แล้วมันไม่ค่อยติดอ่ะ ผมไม่ค่อยแนะนำนะตัวนี้ ผมไม่ค่อยชอบนะ เดี๋ยว พวกหูฟังด้วย หูฟังอันนี้ผมไม่รู้ของแบรนด์อะไรนะ ผมไปเอาของเพื่อนมาครับ ของ iNew น่าจะของ iNew ใช่ไหมวะ ไม่รู้ฮะ มันประมาณ อะไรไม่รู้อะไปเอาของเพื่อนมาสลับมานะ ปัจจุบันมันก็ใช้งานได้อยู่แต่ใช้จนจะพังแล้ว อนาคตผมก็จะมีการเปลี่ยนหูฟัง เปลี่ยนคีย์บอร์ด แล้วก็เปลี่ยนเมาส์ครับ อันนี้ก็เป็น setup PC ของผมเนาะ ซึ่งต่อไปเรามาดูเรื่องคอมดีกว่า คอมก็สเปคตามที่ผมเคยพูดเลย ผมใช้การ์ดจอของ PNY เพราะมันถูกดีนะครับ 70 4อะไร 4070 Ti ก็ต้อง มันมีตัวซูเปอร์มาใหม่แล้วเนาะ เดี๋ยวอนาคตพวกนี้มันก็จะลดราคาด้วย แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่แรงนะครับ แรงพอๆกับ 3090 Ti เลย แรงพอๆกันเลย ดีไม่ดีอาจจะเหนือกว่านิดหน่อยเนาะ ซึ่งผมก็ใช้ชุดน้ำของ Master Cooling นะครับ แต่ก่อนผม Master Cooler แล้วก็ใช้อะไร CPU ก็คือ i3 i5 1350 ก็เร็วอยู่นะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ส่วนแรมก็ใช้แรม 32 คือต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยสามารถแต่งคอมให้มันสวยขึ้นกว่านี้ได้นะณปัจจุบัน แต่ผมเป็นคนที่แบบไม่ได้ชื่นชอบแบบพวกคอมอะไรให้สวยงามอะคือผมเน้นประสิทธิภาพซะมากกว่า เรียกว่าอย่างนั้นดีกว่า power supply ก็ 700 นะครับ นี่ก็เป็นกล่องเราเตอร์ Wi-Fi ของผมนะ ก็ต้องบอกว่าผมใช้ประมาณ 1,000 เมก ติด 1,000 เมก แล้วก็ใช้สาย Cat 8 อ่ะซื้อสายที่มันทนนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าผมอยากใช้ของดีนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้มัน latency มันเยอะเกินไป ก็ต้อง <laughs> ก็อาจจะใช้เกินตัวไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค อันนี้ก็จะบอกว่าเป็น setup การเล่นเกมของผมนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้หวือหวาอะไร สิ่งที่หวือหวามากที่สุดก็น่าจะเป็นตัวเจ้า PC แล้วก็เจ้าจอนี้นะ แต่อนาคตเนี่ยโต๊ะ หูฟัง เมาส์ คีย์บอร์ด จะมีการอัปเกรดนะครับ ผมจะเปลี่ยนยกชุดเลย โต๊ะผมก็จะยกชุดนะ ผมไปดูพวกโต๊ะ ROG มาแล้ว ผมจะใช้แบบนั้นดีกว่า ซึ่งเรามานอกเรื่องดีกว่า เรามาพูดถึงโปรแกรมที่ผมใช้ในการอัดวิดีโอนะครับ อย่างแรกก็คือในการอัดวิดีโอนั้นจอของผมเนี่ย ผมใช้ NVIDIA GeForce นะ ก็อยู่ตรงนี้เลย กดขึ้นมาแล้วมันก็เราสามารถ alternate F9 ก็ได้นะครับ แยก track แต่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนการ stream ผมใช้ OBS นะ แต่อัดหน้าจอผมก็ไม่ค่อยชอบอะแต่มันแยกเสียง track ได้ อันนั้นก็คือข้อดีของมันนะ แล้ว โปรแกรมที่ผมอัดเนี่ยไอ้โปรแกรมที่ผมตัดต่อก็ต้องบอกว่ามี 2 ตัวนะครับ อย่างแรกก็คือเจ้า Premiere Pro ต้องบอกว่าเป็นของแท้นะ อันนี้ก็คือที่ผมตัดไว้เป็นคลิปที่แล้ว แต่คลิปที่เหลือเนี่ยผมลบออกไปหมดแล้ว อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นของแท้ ผมใช้ของแท้นะ <laughs> ก็เป็นPremiere Pro นี่มันตัดสนุกนะครับ ผมใช้2จอ อันนี้เป็นหน้าที่ตัด ส่วนอันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นหน้าที่ดูคลิป ส่วนอันนี้ก็เป็นหน้าที่ตัดเนาะ เพราะมันจะได้สะดวกดีครับ ผมชอบตรงนี้มันกว้างๆแล้วตัวถัดไปเนี่ยก็คือทำการ Short ทำ Short หรือไม่ก็แอปที่ผมตัดช่วงสมัยแรกๆก็คือ CapCut นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่า อันนี้ก็ CapCut นะครับ อันนี้คือผมตัดตั้งแต่สมัยแรกเลย ใส่เพลงอะไรอะไรแบบนี้ แต่ผมก็เลื่อนขั้นไปใช้ Premiere Pro ดีกว่าเนาะ อันนี้ก็คลิปที่ผมใช้อยู่ ส่วนหน้าปกเนี่ยก็น่าจะเห็นกันแล้วแหละ ผมใช้Photoshop นะครับนี่ฮะ ก็ต้องบอกว่าผมเรียนเองศึกษาเองเนาะ จบเอกอิงมา แต่ก็ มาทำเกี่ยวกับคอมแบบนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะสนุกเลย ซึ่งแน่นอนว่าการทำ YouTube เนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะคุณผู้ชมนะ ผมต้องฝากให้น้องๆหน่อย ถ้าน้องๆคนไหนหรือคนที่แบบทำคลิปเนี่ย ก็ดูช่องของผมเป็นตัวอย่างเลยนะอันนี้ถือว่าเป็นช่องก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น เป็นช่องมือใหม่แล้วกันเนาะ ก็พยายามเน้นคุณภาพให้มันดีขึ้น พยายามเน้นปกคลิป อันนี้คือสิ่งที่ผมทำนะครับ ก็หากน้องๆคนไหนที่มี แรงบันดาลใจที่อยากจะทำคลิปเนี่ย ก็ต้องบอกว่าน้องอาจจะต้องมีคอมสักตัวหนึ่งโน้ตบุ๊กก็ได้ แล้วก็ซื้อไมค์ดีๆมา เอาหน้าจอมือถืออัดเกม แล้วก็พากย์ระหว่างที่เล่นเกมใส่ไมค์แล้วก็ อัดคลิป ลง YouTube ตัดคลิปลง YouTube ใช้ CapCut ของฟรีไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็เติบโตมาจากของฟรีแต่คอมอะไรต่างๆเนี่ยผมทำงานพาร์ทไทม์นะ ผมหาเงินมาด้วยตัวเองครับคุณผู้ชมนะ ก็ต้องบอกว่าผมก็ค่อนข้างที่จะภูมิใจที่ผมมาถึงจุดตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีพ่อแม่ผมก็ช่วยสนับสนุนด้วยนะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของผมเอง ก็ วันนี้เนี่ยแต่ยังไงผมก็ต้องขอบคุณพ่อแม่ผมด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนรวมถึงคนดูทุกคนด้วยนะครับ ที่ผลักดันให้ผมมาถึงจุดนี้เนี่ย เพราะว่าถ้าไม่มีพวกคุณก็ไม่มีผมในวันนี้ครับ แล้วก็ไม่มีช่อง Allen นะเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ